เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา Access Bangkok จัดงานแสดงศิลปะนานาชาติครั้งแรกของประเทศไทย เปิดตัวที่ The Pinnacle Hall ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งงานค่ะถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ จัดโดย Art Meet Live และ อาร์ ทู จากเกาหลีค่ะ โดยประสานความเชี่ยวชาญระดับโลกในการจัดงานแสดงศิลปะของผู้จัดงานเข้ากับแพลตฟอร์มดิจิทัลล้ำสมัยของ อาร์ ทู ค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวัฒนธรรมของรัฐบาลเกาหลี ซึ่งมุ่งเปิดโอกาสใหม่ๆในระดับโลกให้กับแกลเลอรี่เกาหลี Access Bangkok จะเป็นงานแสดงศิลปะแห่งแรกในประเทศไทยที่ประสานประสบการณ์ออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกัน เปิดโอกาสให้นักสะสมสามารถมีส่วนร่วมได้จากทั่วทุกมุมโลกนั่นเองค่ะ โดยทาง Access Bangkok ที่โดดเด่นด้วยการประสานอย่างลงตัวระหว่าง Digital Twin และเครื่องมือที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ของ อาร์ ทู สร้างห้องชมผลงานแบบ Immersive ที่นักสะสมและผู้ชื่นชอบศิลปะทั่วโลกสามารถเลือกชมและเลือกซื้อผลงานศิลปะทางออนไลน์ แพลตฟอร์มดิจิทัลนี้เข้าถึงได้แม้หลังจบงานนี้ไปแล้วจึงเป็นงานที่ช่วยเชื่อมต่อผู้จัดแสดงและผู้ชมทั่วโลกนั่นเองค่ะ